การขยายจุลินทรีย์ท้องถิ่นเพื่อย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ จุลินทรีย์กันนะคะ ส่วนประกอบของจุลินทรีย์มี น้ำหมัก กากน้ำตาล รำละเอียด และ น้ำเปล่าค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้ 1. ต้องเข้าไปในป่าไปเลือกพื้นที่ที่มีใบไม้ร่วงหล่นทับถมหนา มีความชื้น ถ้ามีใบไม้หลากหลายชนิดและใบไผ่ด้วยยิ่งดี 2. กวาดใบไม้ออกให้เห็นหน้าดิน เปิดพื้นที่ประมาณ 2 เมตร คูณ 2 เมตร เสร็จแล้วใช้จอบขุดให้ลึกประมาณ 5 เซนติเมตรเอาแต่หน้าดินเท่านั้น กวาดเอาดินมากองรวมกันให้ได้ประมาณ 1 ถังหูหิ้ว แล้วใส่รำเท่ากับจำนวนดินที่ขุดในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 แล้วทำการคลุกดินกับรำให้เข้ากัน โดยทำให้ดินแหลกละเอียด
มันผสมให้ไก่กิน
3. เตรียมน้ำผสมน้ำหมัก 1 ลิตร ใส่กากน้ำตาล 2 กิโลกรัม คนให้เข้ากัน แล้วใช้บัวตักน้ำที่ผสมน้ำหมักและกากน้ำตาลที่คนเข้ากันดีแล้ว ไปรดในกองดินที่เราคลุกดินให้เข้ากันจนได้ความชื้น 60% 4. กองดินเป็นรูปภูเขา แล้วเอารำโรยแต่งหน้าจากยอดลงไปหาฐาน แล้วก็รอบๆกองดินประมาณ 1 คืบ หลังจากนั้นใช้บัวรดน้ำที่ผสมน้ำหมักและกากน้ำตาลให้แต่พอเปียก แล้วคลุมด้วยใบไม้ รดด้วยน้ำหมักอีกครั้งหนึ่ง แล้วหาผ้ากระสอบหรือถุงพลาสติกดำมาปิดไว้ 5. 3 วันผ่านไป เราถึงทำการกลับกอง แล้วคลุกดินให้เข้ากัน ปรับกองให้เป็นกองเตี้ย ความสูงประมาณ 1 คืบ แผ่ให้กระจายออก แล้วเอาพลาสติกคลุม ปล่อยไปอีก 4 วัน รวมทั้งหมดที่เราทำใช้เวลาประมาณ 7 วัน 6. หลังจากนั้นสามารถเก็บไปใช้งานได้
เพราะเราแหละอลังการ 300,000